ใช่ไหมผัดเอาดิเอาดิเอาดิ
โหต้องมีเจ๊
ตายอีกหนึ่งไอ้สัตว์ ตายอีกสองไอ้เหี้ยนอนลงไป มาดิสัตว์มาดิมึงมาดิเหี้ยมึงมาดิมึงสวนกูดิมึงสวนกูดิไอ้เหี้ย กระจอกไอ้สัตว์มาดิไอ้เหี้ย
เดสวยไอเดมึงเยี่ยมมาก
สวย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 
เยี่ยมเด
เฮียเฮียเพื่อน
ถ่วงไว้สุดๆ
เพื่อนเพื่อนเดกูแบก
ใครไม่อยากเล่น
ถ่วงไว้สุดๆแล้วไอเด
มาอันนี้ต่อยหนึ่งหนึ่ง กูต่อยให้แก๊งด้วยเดิมพันด้วยไอ้เหี้ย แก๊งพระนครแม่งตึงสุดละไอ้เหี้ยกูอะ ใครก็ได้ ในสี่ตัวนั้นไอ้เหี้ย จบที่สามวิน
ขอใหม่ขอใหม่พี่หน่วงมากหน่วงมากขอใหม่ขอใหม่แป๊บนึงแป๊บนึง ฮะหนึ่งหมื่น ใคร ใครไปตกลงอะไรไว้อ่ะ ใครไปตกลงอะไรไว้พี่
ขอหนึ่งหมื่นด้วยครับผมอืมขอหนึ่งหมื่นขอหนึ่งหมื่นด้วยนะครับอืม
ผมต่อยต่อยอีกตาหนึ่งได้ไหมครับ จะได้เป็นสองหมื่น
มาสามวินหนึ่งหมื่นก็ได้เดี๋ยวผมจ่ายเอง
โอเคมา
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องหมดหมดเวลาของเองละกลับไปที่เดิมไป
เดี๋ยวขอเดี๋ยวกูจ่ายเองมามามาขอหอยรอบนึงไปคิดกูน่วงกูนึกว่าต่อยเล่นขำๆไงกูเลยต่อย มาสามวินสามวินหนึ่งหมื่นมาเดี๋ยวผมจ่ายเลยอีกสองวินมา ได้หนึ่งวินเหรออีกหนึ่ง เหลือหนึ่งวินไง
โทษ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 
เย้ที่เหี้ยเอาเรื่องว่ะวัยรุ่น
ฮัลโหลมาเลขอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายก่อนนะจ่ายห้าพันไปก่อน มาจำไปก่อนนะ เลข โอนผิด แป๊บนึงอ่ะ
สวยครับน้องชาย
หนึ่งหมื่นด้วยครับหนึ่งหมื่น เดี๋ยวพี่จ่ายเอง โอเคเดี๋ยวให้คนนั้นจ่ายเลย
ไอ้ยี่หมัดบอกบอกห้องหน่อยดิ